สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ็คฟินิกส์นะคะกับน้องแม็กนะคะ ก็พี่แจ็คจะมารีวิวเติมเม็ดสีผมหรือเติมประกายสีผมให้เพื่อนๆได้ดูนะคะของ Davines นะคะ มีแค่นี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ
นำเข้าจากอิตาลีนะฮะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นสีออกหม่น บอลหม่นเติมเม็ดสีสำหรับผม
สี silver สีอะไรประมาณนี้สีหม่นๆนะ
ไปค่าส้มค่าทองคือสีออกน้ำเงินอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเติมทอง นะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีผิวสีน้ำตาลสีน้ำผึ้งสีเข้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำผมประกายทองแล้วก็ สีทองอ่ะมันหลุดละเหลือแต่ส้มเหลืองๆละแล้วเติมมันจะสวยหายโทรมแล้วก็อีนี้ก็คือสีช็อกโกแลต สำหรับคนที่มีพื้นที่สีสว่างแบบสีสว่างอ่ะอยากจะให้มันเป็นช็อกโกแลตก็เติมได้เอาไปสระแล้วก็เติมครีมนวด อันนี้ก็สระแล้วก็เติมครีมนวดผมนะคะอันนี้ออกสีออกแดงแต่ต้องมีพื้นฐานผมที่สว่างอยู่แล้วถึงจะเติมแล้วมันสวย
ออกสีแดงอันนี้
หรือคนที่ทำสีผมตลอดอย่างเช่นทำประกายแดงทำอะไรมาแล้วอยากจะเติมก็เติม อยากทำช็อกโกแลตอยากจะเติมช็อกโกแลตก็เป็นอันนี้นะคะผิวมันจะขับผิวพวกนี้จะทำให้ส่งเสริมเรื่องผิว นะคะผิวหน้าผิวตัวมาเดี๋ยวพี่พาไปดู
ไม่ใช่เอาไปอาบน้ำ
อ่ามาเดี๋ยวพี่ส่วนตัวพี่แจ็คเองจะทำสีนี้ สีออกทอง พี่จะเติมเม็ดทองแล้วมีแม็กเติมเงินเม็ดสีน้ำเงิน
<laughs> เม็ดสีน้ำเงิน ให้มันเป็นเทาอ่ะ
ให้มันเป็นหม่นเทาลงมา กระปุกหนึ่งก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อันนี้ครีมนวดหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
แล้วแชมพูเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะเดี๋ยวเขาจะมีลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วหมดเลยแค่นี้
ไม่เดี๋ยวมีแล้ว
มีแล้ว แล้วก็พี่จะทำให้น้องคนนี้ด้วย
สองหน่อนี้
น้องน้องอะไรนะน้องน้อง น้องเติร์ดกับน้องท็อป ท็อปอุบล กับน้องเติร์ด บางนานะคะเติร์ดบางนากับท็อปอุบล จะทำสีทองกับแจ็คแพรแจ็คแพริสนะคะไปตามไปดูค่ะเดี๋ยวไปสระผมละ นะ เป็นไงบ้างคะโอเคไหม คือการเพิ่มประกายเม็ดสีผมเนาะแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้คือผมนุ่ม แล้วก็หอมแล้วก็นุ่มจับแล้วมันลื่นมือนะคะพี่แจ็คชอบมาก เป็นการเติม พี่เลือกประกายสีทอง ประกายทองมันก็ต้องทองแต่ไม่ใช่เพิ่มประกายดอกนะคะมันก็ต้องถ้าเพิ่มประกายดอกมันก็ต้องเป็นดอกไปด้วยอันนี้ประกายทอง โอเค